สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เรามาเรียนรู้ในรายวิชาประวัติศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะคะ กับคุณครูศศิธร ปัชชามูล หน่วยการเรียนรู้ที่สี่เรื่องวัฒนธรรมน่ารู้ วันนี้นักเรียนจะได้เรียนรู้ในเรื่องประเพณีสงกรานต์ ประเพณีสงกรานต์มีความสำคัญอย่างไร นักเรียนจะได้เรียนรู้กันนะคะ ไปดูกันเลย ประเพณีสงกรานต์เป็นประเพณีขึ้นปีใหม่ของคนไทยในสมัยก่อน โดยจะเริ่มต้นในวันที่ สิบสาม เมษายน เรียกว่าวันมหาสงกรานต์ วันที่ สิบสี่ เมษายน เรียกว่าวันเนา และวันที่ สิบห้า เมษายน ซึ่งเป็นวันสุดท้ายเรียกว่าวันเถลิงศก ประเพณีสงกรานต์แสดงให้เห็นว่าคนไทยมีวัฒนธรรมในกะในเรื่องการเคารพและมีความกตัญญูกตเวทีต่อผู้ใหญ่ คุณครูมีตัวอย่างมาให้นักเรียนดู ภาพที่หนึ่งเป็นภาพการเล่นน้ำสงกรานต์ใช่ไหมคะนักเรียน เมื่อนักเรียนเล่นน้ำสงกรานต์นักเรียนควรเล่นด้วยน้ำสะอาด ไม่ควรเอาน้ำสกปรกมาเล่นน้ำนะคะ อาจจะเข้าตาหรือว่าเข้าจมูกอาจจะเกิดอันตรายได้ การปะแป้งนักเรียนควรปะแป้งแต่พองาม ไม่ควรเอาแป้งเย็นมาเล่นน้ำสงกรานต์นะคะลูก เวลาไปเล่นน้ำนักเรียนควรพกสิ่งของที่จำเป็นนะคะ ภาพที่สอง ภาพที่สองเป็นการรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ เป็นการขอขมาและขอพรจากผู้ใหญ่ที่ตนเคารพนับถือ ไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ คุณปู่คุณย่า คุณตาคุณยาย ล้วนเป็นญาติผู้ใหญ่ที่เราเคารพนับถือนะคะนักเรียน ประเพณีสงกรานต์ตรงกับวันที่ สิบสาม เมษายน วันมหาสงกรานต์ก็คือวันก้าวขึ้นอย่าอย่าย่างขึ้นครั้งใหม่ เรียกว่าปีใหม่ อีกทั้งวันที่ สิบสาม เมษายน ยังถือเป็นวันที่ผู้สูงอายุ โดยรัฐบาลไทยกำหนดให้วันที่ สิบสาม เมษายนนั้น เป็นวันผู้สูงอายุแห่งชาติเพื่อให้ลูกหลานได้เล็งเห็นความสำคัญของผู้สูงอายุ ซึ่งส่วนใหญ่มักจะเป็นบุพการี ผู้อาวุโส หรือญาติผู้ใหญ่ในชุมชนที่เคยทำคุณประโยชน์แก่สังคมมาแล้ว วันที่ สิบสี่ เมษายน มีความสำคัญก็คือเป็นวันเนา คือวันที่ดวงอาทิตย์เข้ามาอยู่ในราศีเมษ ซึ่งถือว่าเป็นการตั้งต้นปีใหม่ที่ดี หรือเป็นวันที่ดวงอาทิตย์ได้เข้าประจำที่แล้ว วันที่ สิบห้า เมษายน เป็นวันเถลิงศก วันขึ้นเถลิงศกเป็นวันที่เปลี่ยนจุลศักราชใหม่นะคะนักเรียน โดยวันขึ้นเถลิงศกใหม่ได้กำหนดเป็นวันที่สามถัดจากวันมหาสงกรานต์ ก็เพื่อให้หมดปัญหาว่าการก้าวขึ้นต้นปีนั้นเรียบร้อยดีไม่มีปัญหา มาดูการปฏิบัติตนตามขนบธรรมเนียมประเพณีไทยในวันสงกรานต์ว่าเราควรปฏิบัติตนอย่างไร การทำบุญตักบาตรปล่อยนกปล่อยปลาในตอนเช้า เมื่อตอนเช้านักเรียนก็จะไปทำบุญตักบาตรกับคุณพ่อคุณแม่ หรือว่าปล่อยนกปล่อยปลาเพื่อเป็นสิริมงคลนะคะ ต่อไปรดน้ำขอพรจากผู้ใหญ่เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตนเอง เล่นน้ำสาดน้ำกันอย่างระมัดระวังและเล่นแบบพองาม ตัวนี้ครูปุ๋ยได้อธิบายไปแล้วเนาะ ส่งน้ำและขนทรายเข้าวัดและก่อเจดีย์ทรายที่วัด การบ้านนะคะ ให้นักเรียนวาดภาพเกี่ยวกับประเพณีสงกรานต์ นักเรียนอาจจะวาดภาพการเล่นน้ำสงกรานต์ การปะแป้ง หรือว่าการรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่นะคะ นักเรียนอย่าลืมเขียนชื่อนามสกุลชั้นเลขที่ให้เรียบร้อยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ